นมัสการพระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูป เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน นั่งคุกเข่าประนมมือ ตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้น ต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจ สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ได้พร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ ยมหังสัมมาสัมพุทธัง
ยะมหังสัมมาสัมพุทธัง
ภควันตังสรณังคโต
ภควันตังสรณังคโต
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสกการเรนะ
ตังภควันตังอภิปูชยามิ
ตังภควันตังอภิปูชยามิ
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ
ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ
ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
กำจัดทุกข์ได้จริง
กำจัดทุกข์ได้จริง
ด้วยสักการะนี้
ด้วยสักการะนี้
ยะมหังสวาขาตัง
ยะมหังสวาขาตัง
ภควตาธัมมังสรณังคโต
ภควตาธัมมังสรณังคโต
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
ตังธัมมังอภิปูชยามิ
ตังธัมมังอภิปูชยามิ
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ซึ่งพระธรรม
ซึ่งพระธรรม
อันพระผู้มีพระภาคเจ้า
อันพระผู้มีพระภาคเจ้า
ตรัสดีแล
ตรัส้ดีแล้ว
ว ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
กำจัดภัยได้จริง
กำจัดภัยได้จริง
ด้วยสักการะนี้
ด้วยสักการะนี้
ยะมหังสุปฏิปันนัง
ยะมหังสุปฏิปันนัง
สังฆังสรณังคโต
สังฆังสรณังคโต
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
ตังสังฆังอภิปูชยามิ
ตังสังฆังอภิปูชยามิ
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติด
ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติด
ี ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ี ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
กำจัดโรคได้จริง
กำจัดโรคได้จริง
ด้วยสักการะนี้
ด้วยสักการะนี้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
อันมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคนมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสา
อุกาสะ
อัจจโยโนพันเต
อัจจโยโนพันเต
อัจจคมา
อัจจักขมา
ยะถาปาเล
ยะถาภาเล
ยะถามุลเห
ยะถามุลเห
ยะถาอกุสเล
ยะถาอกุสเล
เยมยังกรัมหา
เยมะยังกะรัมหา
เอวังพันเตมยัง
เอวังพันเตมะยัง
อัจจโยโน
อัจจโยโน
ปฏิคันหาทา
ปฏิคันหาทา
อายติงสังวรายามะ
อายติงสังวรายามะ
ข้าพระพุทธเจ้าขอวโรกาส
ข้าพระพุทธเจ้าขอวโรกาส
ที่พลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจ
ที่พลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจ
ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เพียงไร
เพียงไร
แต่ข้าพระพุทธเจ้า
แต่ข้าพระพุทธเจ้า
เป็นคนพาลคนหลง
เป็นคนพาลคนหลง
อกุศลเข้าสิงจิต
อกุศลเข้าสิงจิต
ให้กระทำความผิด
ให้กระทำความผิด
ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น
จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป
จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะขอสำรวมระวัง
จักขอสำรวมระวัง
ซึ่งกายวาจาใจ
ซึ่งกายวาจาใจ
สืบต่อไปในเบื้องหน้า
สืบต่อไปในเบื้องหน้า
อุกาสา
อุกาสา
ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา
ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา
สมเด็จพระพุทธเจ้า
สมเด็จพระพุทธเจ้า
ที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้ว
ที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้ว
ในอดีตกาล
ในอดีตกาล
มากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่
มากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่
และสมเด็จพระพุทธเจ้า
และสมเด็จพระพุทธเจ้า
อันจักได้ตรัสรู้
อันจักได้ตรัสรู้
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
และสมเด็จพระพุทธเจ้า
และสมเด็จพระพุทธเจ้า
ที่ได้ตรัสรู้
ที่ได้ตรัสรู้
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ขอจงมาบังเก
ขิอจงมาบังเกิด
ด ในจักขุทวารโสตทวาร
ในจักขุทวารโสตทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
กายทวารมโนทวาร
กายทวารมโนทวาร
แห่งข้าพระพุทธเจ้า
แห่งข้าพระพุทธเจา
ใน้การบัดเดี๋ยวนี้เถิ
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ด โอกาสา
อุกาสา
ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา
ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา
พระนพโลกุตระธรรมเจ้า
พระนพโลกุตระธรรมเจ้า
เก้าประการ
เก้าประการ
ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล
ใน้อดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
ว จะนับจะประมาณมิได
จะนับจะประมาณมิได
้ และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า
้ และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า
เก้าประการ
เก้าประการ
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า
และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า
เก้าประการ
เก้าประการ
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ขอจงมาบังเกิด
ขอจงมาบังเก
ในิจักขุทวารโสตทวาร
ด ในจักขุทวารโสตทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
กายทวารมโนทวาร
กายทวารมโนทวาร
แห่งข้าพระพุทธเจ้า
แห่งข้าพระพุทธเจ้า
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
โอกาสา
อุกาสา
ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา
ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา
พระอริยสงฆ์และสมมุติสงฆ์
พระอริยสงฆ์กับสมมุติสงฆ์
ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณมิได
จะนับจะประมาณมิได
้ และพระอริยสงฆ์และสมมุติสงฆ์
้ และพระอริยสงฆ์กับสมมุติสงฆ์
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
และพระอริยสงฆ์และสมมุติสงฆ์
และพระอริยสงฆ์กับสมมุติสงฆ์
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ขอจงมาบังเก
ขิอจงมาบังเกิด
ด ในจักขุทวารโสตทวาร
ในจักขุทวารโสตทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
กายทวารมโนทวาร
กายทวารมโนทวาร
แห่งข้าพระพุทธเจ้า
แห่งข้าพระพุทธเจ้า
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ขอเดชคุณพระพุทธเจ้า
ขอเดชคุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
ท่านผู้หญิงว่าคุณครูบาอาจารย์นะคุณครูประชาอาจารย์
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
คุณมารดาบิดา
คุณมารดาบิดา
คุณทานบารมีศีลบารม
คุณทานบารมีศีลบารมี
ี เนกขัมมะบารมีปัญญาบารมี
เนกขัมมะบารมีปัญญาบารมี
วิริยะบารมีขันติบารม
วิริยะบารมีขันติบารมี
ี สัจจะบารมีอธิษฐานบารม
สัจจะบารมีอธิษฐานบารมี
ี เมตตาบารมีอุเบกขาบารม
เมีตตาบารมีอุเบกขาบารม
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
หมื่นชาติแสนชาติก็ด
หมื่นชาติแสนชาติก็ด
ี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
จะระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดี
จะระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ด
ขีอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จมรรคและผล
ขอให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จมรรคและผล
ในการปัจจุบันนี้เทอญ
ในการปัจจุบันนี้เทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
กราบ กราบ กราบ